ผาตั้งคอฟฟี่นะฮะ ก็มีบ้านชมดอยเนาะเราให้ดูส่วนที่มันเป็น ไอ้นี่แล้วกัน กางเต็นท์กางเต็นท์หกร้อยนะฮะพร้อมอาหารเช้าเป็นข้าวต้มนะฮะ นี่ เรามาดูแบบที่ เอออันนี้จะเป็นแปดร้อยเนาะเพราะมีหลังคา มีซุ้มนะ นี่น่าจะเป็นของพี่เขาหมดนะฮะ อันนี้แปดร้อยเพิ่มสองร้อย มาดูกันนะฮะ ส่วนในมุมนี้ผมจะซูมให้ดูแบบเป็นบ้านนะ บ้านพันสองนะ ถ้าช่วงโลหกร้อย เป็นห้องเป็นห้อง เดี๋ยวถ่ายให้ดูไกลๆแล้วกันเนาะ เวลาเรามีจำกัด อยู่ระหว่างทางไปผาตั้งนะฮะ ตามชื่อเลย อ๋อ นี่มีศาลา <laughs> เหมือนมีหลังคาไม่ต้องกลัวฝนตกกันนะ แต่นี่พร้อมเต็นท์ด้วยนะฮะ แปดร้อยนี่ แปดร้อยไปเลยแล้วก็ นั่นไปเลย อันนี้หกร้อย ถ้าเป็นผมก็คงเอาแปดร้อยมั้ง น่าจะดีกว่า อันนี้ก็เป็นน้ำเนาะ นี่บรรยากาศ ศาลาชมดอยนะชื่อ อ่าเดี๋ยวผมถ่ายซูมไกลๆที่เป็นห้องให้ดูแล้วกันนะ มุมไกลๆ อ่า นี่ครับ เป็นห้องก็จะประมาณนี้ นี่ ส่วนวิวก็ ประมาณห้องน้ำแล้วกัน ดูจากคลิปห้องน้ำ โอเคครับ งั้นจบคลิปนะ อันนนพันสองนะ วิวก็ประมาณนี้เฮ โล่งๆหน่อย ตอนเช้าคิดว่าน่าจะมีทะเลหมอกบ้างนะครับ โอเคครับ จบคลิปเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนไปที่เออเดี๋ยวเราไปถ่ายราคา ค่าอาหารของที่นี่แล้วกันนะ มาดูราคากันนะ ก็มีอาหารตามสั่งนะ ก็จะประมาณนี้ปั๊บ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  ครับ อ๋อ ดูคลิปสั้นๆของวิวนะ นั่งกินข้าวเนี่ย ก็จะได้วิวประมาณนี้ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง ยังเย็นอยู่เลยนะฮะ ขอบอกเลย <laughs> ว่าแดดแรงแต่ก็เย็นมากครับ อ่า เราอยู่ผาตั้งคอฟฟี่นะฮะ นี่คือห้องน้ำของเขาเนอะ อ๋อ โอ้ จะบอกว่าอาร์ตมากครับ เฮ้ย มีทั้งหมดสี่ห้องเนาะ ใช่ไหม มีสามห้อง โอ้โห ห้องน้ำ ดูวิวครับ นั่งอึไป วิวอย่างนี้ไป เปิดประตูอึไหมเนี่ย <laughs> ตรงนี้มีน่าจะเป็นบ้านชมดอยด้วยนะฮะ เป็นที่พักเนาะ ไม่รู้ว่าจะได้ถามราคาหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองถามพี่ข้างล่างดูเนาะ โหแต่วิวดีมากครับ ผมว่าดีดีพอตัวนะ แต่ว่าที่นี่จะบอกว่าที่พักเยอะมาก โอเค งั้นเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ เป็นคลิปต่อเนื่องเลยนะ เรื่องห้องน้ำ ก็คือผมว่ามันเป็นที่เขาไว้ไว้อาบน้ำด้วย แต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่ที่ใส่สบงสบู่เนาะ วิวก็จะนั่งประมาณนี้นี่ปั๊บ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  เป็นที่อาบน้ำน่าจะเป็นของที่พักด้วยนะฮะ คิดว่าอย่างนั้นนะ โอเคครับ